สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้วผมบอยช่องตองแปดนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันกิจกรรมวงแหวนถังสีเพียง 30 นะครับ เรามีคัมภีร์เยอะไง จริงๆอยากได้ตัววิสอยู่แล้ว แล้วเราจะมาเปิดดูว่ามันได้ยังไงเนาะ ก็คือหลักๆเนี่ย มันก็จะแลกได้วิสแล้วก็ได้ไวโอเลตเนาะ ไวโอเลตแล้วก็มีแลกสกรีน มาบาบรา แล้วก็มีแลกลูกแก้ว อันนี้เราจะลองกดไปหนึ่งทีก่อน ไม่รู้มันจะได้ง่ายหรือเปล่านะ เราลองกดไปเลยเพื่อไม่เสียเวลา มันเป็นทดสอบดูว่ากดได้ยังไง โอ้โห กดไปเลยไม่เสียเวลา 25 คัมภีร์ 25 คัมภีร์ เฮ้ยไม่มานะ นี่ยังไม่มาเลยนะ ยังไม่มาสักเหรียญเลยนะเนี่ย โห เกลือปะเนี่ย มาเหอะ ไป ดูครับ เราจะกดอยู่แค่ โอ้โห พระเจ้า ไอ้ห่า โอ้ย เอา สู้วะ ต้องสู้ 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 มา โอ้โห สเต็ปเดิมเลย เม็ดเป็ด ไป ต่อเนื่องเลย อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว ไป มีเยอะ มีเยอะ พี่มีเยอะไอ้น้อง อุ้ย มาแล้วหนึ่งชิ้น มาแล้วหนึ่งชิ้น ไป ไป ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง โอ้โห ไม่มาแฮะ มีเยอะ มีเยอะ ยังกลัว ไป พี่นี่ โอ้โห แทบสะดุ้ง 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 โอ้โห สะดุ้งเลย กดอย่างนี้สะดุ้งเลย เจ๊ง โอ้โห ให้โอกาสอีกทีหนึ่ง นี่มาเลิกแล้ว กดไป โอ้ย มาว่ะ มาว่ะ มันต้องแลกเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห โอ้โห มันต้อง เอา สู้ เปิดเข้าไป เปิดแบบ ดูเลยว่าหมดเท่าไหร่ เรามีอยู่ 540 คัมภีร์นะ มาเลยดีกว่า มา ขออีกสองอัน ปึ๊บ ขออีกอันเดียว ขออีกอันเดียว ขอเลยรอบเนี้ย ขอ โอ้โห ขอ อันสุดท้าย ขอ ขอ ขอมา โอ้ย ต้องไปดูสูตร ต้องไปสูตร กดไปดูนะ ต้องดูหนึ่งรอบก่อนต้องดูหนึ่งรอบก่อน ต้องดูหนึ่งรอบก่อน โอเค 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 ไป เมื่อกี้เราดูไปหนึ่งรอบนั้นติดต่อกัน2ชิ้นเลย มา540คัมภีร์ โอ้โห เหลืออีก180โอ้ย โอ้โหกดแบบรัวๆเลย โหมาแล้ว มาแล้วแลกได้แล้วถ้าเป็นไวโอเลตอะ ปิ้ง เป็นไวโอเลตเป็นตัวนี้แต่อะไร เราจะแลกวิสนะกันเนาะ กดแลกเปลี่ยน เราจะไปแลกวิสและ รับร่าง เอฟเฟกต์7วัน โอเค แล้วเนี่ย เราหมดตอนแรกเรามีอยู่540คูปองเนาะ140ลบ110เท่ากับ โหใช้ไป400อ่ะใช้ไป430อ่ะคัมภีร์อ่ะ มันคัมภีร์ละเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวไปดูร้านค้าก่อน นะ คัมภีร์ละ60คูณ6คูปอง โอ้ยหมดไป2,580คูปองอ่ะ โอ้โห2,580อ่ะ โอ้ยนี่คัมภีร์ที่เก็บไว้ตั้ง540อ่ะ สกรีนตัวละ2,580คูปอง โหบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วโอ้โหแลกเลย โอ้โหนี่ แลกสกิน โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยแลกแล้ว ผมอาจจะกดโชคร้ายนะแต่ หลายๆคนอาจจะโชคดีกับผมนะโอ้คือ มันเยอะมากอ่ะ อันนี้ ปิดท้ายด้วยนี้สัก2ทีอะคนนี้เปิดไปเยอะแล้ว ไม่ได้เลยปิดท้ายด้วยลอตเตอรี่สักหน่อยนะ ฮีโร่แล้วก็ไปที่ลอตเตอรี่ สุ่มให้ดูกันจะว่าได้แล้วเฮ้ยอ๋อไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้น เฮ้ย โอ้โห อันนี้ นี่เลยอยากได้มานานแล้ว โอเค ฮีโร่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสิไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวลูกไม่เกี่ยวลูก carry นี่ ในที่สุดเราก็แลกมาแล้ว โอเคแล้วเราไปลองดูดีกว่าเนาะว่า skin เนี่ยมันเป็นยังไง เวลาเราเล่นเดี๋ยวดูนะ carry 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 อ่ะ ไปลองทดสอบดู ทดลองไปลองทดลอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองทดลองดูก่อนว่า skill เนี่ยแต่ละฉากมันเป็นยังไงบ้าง โอ้โหหมดไป 2,800 คูปองไม่ใช่เล่นๆเลยนะบอกเลยว่า โอ้ใครคิดให้ดีเลยนะ เฮ้ยแต่ก็เท่อยู่นะพูดถึงอ่ะดูดิปึ๊บ ได้อยู่นะเนี่ย เอาเวลกันเอาเวลกัน นี่ skill นี่ลอง skill ปรับ น่ารักอยู่น่ารักอยู่ โอเค เราจบคลิปแต่เพียงแค่นี้แล้วกัน เนาะ skill ulti ก็จะเป็นสไตล์นี้ โอ้โหโอ้โหมันยืน ulti ดู ยืน ulti ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค แล้วก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน นะจบละคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเดี๋ยวจะมีคลิปอะไรมาเปิดให้ดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะ โอเคคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ